ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่channel LSMBET369 กันด้วยนะครับและในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีเล่นเกมวัววิ่งนะครับผมในค่าย Playstar กันนะ ก่อนอันดับแรกนะครับผมเราจะต้องล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ โอเคปิดหน้านี้ไป ก็เกมวัววิ่งนะครับผมเป็นเกมคล้ายๆแบบผมจะเรียกว่ายังไงเดียเหมือนแทงม้าแข่งอ่ะมันจะคือเราจะต้องแทงนะครับผมว่าตัวไหนนะครับผมที่วิ่งเข้าเส้นชัยก่อนเนาะ ต่อมาครับผมก็มาที่ค่าย Playstar ถูกไหมหลังจากเข้าหัวข้อเกมนะครับก็ มันก็จะมีให้เลือกมากมายนะผมสล็อตนะครับผมโป๊กเกอร์นะคาสิโนนะแต่วันนี้เราจะมาเข้าที่หัวข้อนี่ครับผมตู้เกมนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็จะเจอเกมวัววิ่งนะครับอยู่ด้านล่างนะผมตรงนี้นะโอเคไปเดี๋ยวไปเล่นกันเลยนะครับ โอเค มาแล้ว ก็วิธีการเล่นนะครับผมคือเราต้องแทงพื้นที่เนาะก็มันจะมีบอกนะครับผมว่าเราจะแทงตัวไหนผม1 2นะผม2 3หรือ3 4 4 5 5 6นะครับผมหรือเป็น1 3 1 4อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมว่าอยากจะแทงแบบไหนกันเนาะ โอเคมาผมก็จะอันนี้ข้างล่างเนี่ยครับผมที่เป็นรูปเหรียญนะคือเป็นรูป bet นะครับอันนี้ผมก็จะเลือกพื้นที่แทงนะ ผมขอเป็น1 2กับ4 5ก่อนแล้วกัน อันนี้ทดลองให้ทุกคนได้ดูนะครับผมหลังจากที่เรา โอเคหลังจากที่เราแทงเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้กดเริ่มนะครับมันก็จะวิ่งนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งรอลุ้นอีกทีนะผมว่าตัวไหนจะเข้าเส้นชัยก่อนตัวไหนจะเข้าเส้นชัยที่หลังนะครับ เอาว่าตอนนี้เบอร์1นำครับผมเบอร์2ตามมาติดเบอร์3เริ่มมาแล้วเอาว่าเบอร์6ได้ speed มาเบอร์2เข้าไปก่อนครับผมโอเค ก็ประมาณนี้ครับผมกับเกมวัววิ่งนะครับผม ต่อมาครับผมถ้าที่เรา bet ไปแล้วนะผมมันก็จะยังอยู่เหมือนเดิมเนาะเว้นแต่ว่าเราจะกดยกเลิกนะครับผมให้มันออกนะครับเราสามารถแทงต่อได้เลยนะครับผม ก็เล่นง่ายมากเลยนะเอาจริงๆตอนนี้นะเดี๋ยวผมขอแทงเพิ่มหน่อยก็แล้วกันเป็น3 4นะครับผม มาแทง2เลยไปกดต่อครับผม เอาว่ะ เก็บเหรียญให้เราด้วยผมเบอร์2เอาว่ะเบอร์3ขึ้นนำแล้วเบอร์6ตามมาติดๆครับผมตอนนี้ โอเคตอนนี้มากันเรื่อยๆ1 2ตามมาแล้วผมตอนนี้เบอร์6ตกไปแล้ว2นำไป2ขึ้นเส้นชัยไปแล้วครับผมเบอร์3ก็เข้านะครับ โอเคได้มาอีก10 บาทครับผม แหมก็เล่นง่ายจริงๆนะครับผมกับเกมแนวนี้เนี่ยพอกดยกเลิกผม bet เนี่ยมันจะออกนะ ต่อมาครับผมก็การกดอัตโนมัตินะครับการกดอัตโนมัตินะครับผมคือเราจะต้องกดแทงก่อนนะผมแล้วค่อยกดนะแล้วพอถึงตาพอถึงจบตานะครับผมแล้วพอเริ่มตาต่อไปเนี่ยมันก็จะแทงให้ต่อเนื่องเลยนะครับผมก็เล่นง่ายมากเลยนะผมกับเกมวัววิ่งเนี่ย ก็ใครที่สนใจนะผมก็สามารถไปเล่นกันได้ผมที่เว็บไซต์ LSM99 นะครับผมสามารถสมัครกันได้เลยนะต่อไปก็จะเป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ต่อไปก็เป็นวิธีการถอนเงินนะครับผมก็มาที่หน้ากระเป๋าตังค์เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เลือกนะครับผมเป็นเลือกค่ายที่เราต้องการจะถอนเงินนะครับผมอันนี้ผมยกตัวอย่างนะผมก็จะถอนเงินค่ายนี้ผมเป็นเกมมิ่งนะครับ โอเคก็กดถอนเงินไปครับผม เห็นไหมครับผมง่ายๆใช่ไหมล่ะทั้งการเติมเงินนะครับผมและการถอนเงินนะง่ายมากเลยนะครับผมกับการเล่นเว็บไซต์ LSM99 นะครับผมใครที่อยากเล่นนะผมก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างเพื่อไปสมัครเล่นกันได้นะครับผม และสำหรับวันนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมในคราวหน้า สวัสดีครับ